วันนี้เราจะมาดูวิธีการใส่หลอดขั้ว H สี่ กันนะครับ อันดับแรกให้ถอดจุกยางด้านหลังโคมออกก่อนนะครับผม อ่าให้ปลดตัวล็อก อ่าของอันเดิมออกนะครับ ถ้าเกิดมีหลอดให้เอาหลอดเดิมออกก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หยิบหลอดไฟ แอล อี ดี มา มันจะมีตัวฐานล็อกอยู่ให้หมุนออกมาจากตัวหลอดนะครับ แล้วเอาตัวฐานล็อกเนี่ยใส่เข้าไปในโคมนะครับ ตรงบริเวณที่ใส่มันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ถูกปั๊บจะเข้าล็อกพอดีนะครับ พอเข้าล็อกเสร็จปั๊บให้กดเหล็ก เพื่อล็อกตัวฐานหลอดให้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า พอเราล็อกกลับเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ขั้นต่อไปให้เราเอายางปิดตูดนะครับ มาปิดกลับเข้าเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่หลอดนะครับ พอเราปิดกลับเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอาหลอด แอล อี ดี นะครับ ที่เราถอดขั้วแล้วอ่ะหมุนบิดเข้าไปนะครับ สังเกตพอเราหมุนเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าสายไฟจะอยู่ประมาณหกนาฬิกานะครับ ตามในคลิปนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ตัวกระเปาะเห็นไหมครับ จะมีกระเปาะบังชิปอยู่นะครับ ตัวนี้ต้องหงายขึ้นฟ้าเท่านั้นนะครับผมครับ เรียบร้อย